ส่วนการประชุมศบคเมื่อวานนี้นะคะก็มีมติคลายล็อกปรับพื้นที่สีแดงเข้มจากเดิม 29 จังหวัดก็เหลือ
ครับ
23 จังหวัดแต่ว่าอย่างที่คุณอาคิระบอกไปมี 2 จังหวัดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน 23 จังหวัดนะคะรวมถึงมีการลดเวลาเคอร์ฟิวจากเดิมเนี่ย 4 ทุ่มถึงตี
ตีสี่ครับ
4 ตอนนี้ก็ลดให้เหลือ 5 ทุ่มถึงตี 3นะคะพร้อมกับมีการคลายล็อกขนส่งตลาดร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าสามารถเปิดให้บริการได้ถึง 4 ทุ่มเริ่มพรุ่งนี้ค่ะ 16 ตุลาคม โดยในส่วนของพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเดิมได้มีการประกาศไว้ 29 จังหวัดแต่ว่าล่าสุดที่ประชุมเห็นชอบให้ปรับลดเหลือ 23 จังหวัดแต่ว่าในจำนวนนี้มีการปรับจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย ขณะที่พื้นที่ควบคุมสูงสุด 37 จังหวัดก็ปรับเหลือเป็น 30 จังหวัดและพื้นที่ควบคุม 11 จังหวัดเป็น 24 จังหวัดจะเริ่ม 16 ตุลาคมนี้ค่ะ สำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดมาตรการห้ามออกนอกเคหสถานหรือว่าเคอร์ฟิวลดเวลาเป็น 5 ทุ่มถึงตี 3 อย่างน้อย 15 วันสำหรับร้านสะดวกซื้อตลาดสดหรือตลาดนัดก็จะเปิดให้บริการได้ถึง 4 ทุ่มนะคะโดยเปิดบริการเครื่องเล่นและสวนสนุกได้ด้วยค่ะ ส่วนกิจกรรมอื่นๆที่เปิดทำการโดยกำหนดเวลานะคะก็อย่างเช่นโรงภาพยนตร์ร้านอาหารโรงละครโรงมหรสพลิเกงิ้วลำตัดหรือการแสดงพื้นบ้านอื่นๆสนามกีฬาทุกประเภทสวนสาธารณะศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าเปิดให้บริการได้ไม่เกิน 4 ทุ่ม สถานดูแลผู้สูงอายุให้เปิดดำเนินการแบบรับไปกลับได้โดยผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกรุงเทพมหานคร บุคลากรได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์และสุ่มตรวจ ATK ทุกสัปดาห์ค่ะผู้ใช้บริการต้องได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์นะคะส่วนการขนส่งสาธารณะทุกประเภทปรับเพิ่มความจุตามความสามารถของยานพาหนะที่กระทรวงคมนาคมกำหนดเอาไว้ค่ะ
ส่วนศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุมหรือสถานที่จัดนิทรรศการนะครับรวมถึงสถานที่ลักษณะเดียวกันในห้างสรรพสินค้าและก็โรงแรมอันนี้สามารถเปิดได้นะครับแต่ว่าให้เคร่งครัดตามมาตรการ COVID Free Setting นะครับคือจำกัดจำนวนไม่เกิน500คนเว้นระยะห่างบุคคลอย่างน้อย1เมตรจัดเลี้ยงอาหารแบบแยกชุดบุฟเฟ่ที่ตักกินดื่มกินนี่ไม่ได้นะครับ รวมถึงสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา เนื่องจากว่าช่วงฤดูหนาวตามโรงแรมและก็ห้างสรรพสินค้ามักจะเป็นช่วงที่จัดงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งงานแต่งงานเลี้ยงสังสรรค์ที่จำเป็นตามประเพณี นอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้กำหนดเวลาประชุมไม่เกินช่วงละ 2 ชั่วโมงนะครับให้มีเวลาพักและก็เปิดระบายอากาศของห้องประชุม เปิดดำเนินการได้ไม่เกิน 4 ทุ่มเหมือนกันนะครับโดยให้ขออนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกรุงเทพมหานครกรณีเกิน 50 คนขึ้นไปครับ
สำหรับทุกพื้นที่ศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าคอมมูนิตี้มอลล์เปิดบริการตู้เกมเครื่องเล่นร้านเกมที่เป็นรายบุคคลหรือว่าแข่งเป็นคู่เท่านั้นสวมหน้ากากตลอดเวลายกเว้นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดยังไม่เปิดบริการนะคะแล้วก็ยังไม่เปิดบริการสวนน้ำและสวนสนุกทุกพื้นที่ด้วย ส่วนสนามกีฬาทุกประเภทสวนสาธารณะเปิดดำเนินการตามเวลาปกติได้ไม่เกิน 4 ทุ่มมาตรการอื่นยังคงเดิมค่ะส่วนการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค ปรับเพิ่มการรวมกลุ่มตามระดับพื้นที่ตั้งแต่พื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดถึงเฝ้าระวังดังนี้นะคะ50 คน 100 คน 200 คน 300 คนและ 500 คน ขณะที่สถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเร่งรัดกำหนดมาตรการสำหรับเตรียมการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ค่ะเพราะว่าอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงไปนะคะว่าในส่วนของสถานบันเทิงการนั่งดื่มแอลกอฮอล์ในร้านเนี่ยน่าจะเริ่มได้ในช่วงเดือนธันวาคมนะเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
ครับ ครับก็ต้องรอติดตามมาตรการที่จะมีต่อไปนะครับคือ
ค่ะ